จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก สาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก ก่อนลามาสู้งานหนัก ปักหลักสร้างตัวเมืองไกล เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจให้ ทน ลำบากเหลือล้น อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่ หลายคราวอ่อนล้า หลับตาเห็นความยากไร้ หนี้สินภาระยิ่งใหญ่ รอให้กลับไป ไถ่ถอน ดังนกไร้คอนบินร่อนในดงคอนกรีต ละครชีวิตถูกขีดด้วยความเดือดร้อน ให้สู้ทุกฉาก จากตื่นถึงหลับตานอน ปลอบฝันสักวันคืนคอน เสริมใจให้มีพลัง จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจทุกอย่าง บอกแม่ให้รอ บอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฝั่ง เพื่อทางเส้นทาง กลับนา สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนงนุชแซ่จางนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุชค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย วิชาเอกภาษาไทยคณะครุศาสตร์ค่ะ บทเพลงที่จบไปแล้วนะคะ เป็นบทเพลงประจำใจค่ะ ชื่อเพลงสัญญากับใจนะคะ ทำไมถึงชอบเพลงนี้นะคะ เป็นเพราะว่า สัญญากับตัวเองนะคะว่าจะมาเรียนหนังสือแล้วก็เรียนให้จบ แล้วก็สอบบรรจุให้ได้ สอบเป็นครูให้ได้ค่ะ เพราะว่ายังเหลือคนทางบ้านก็คือพ่อกับแม่เขาก็ยังให้ความหวัง เขายังเฝ้ารอการ เรียนจบของหนูอยู่นะคะ คือเป็นเพราะว่า ทางบ้านพ่อแม่มีอาชีพเป็นเกษตรกรนะคะ เขาทำไร่ทำสวนค่ะ ก็อยากส่งให้ลูกไปเรียนสูงๆ จะได้เอาวิชาความรู้ไว้ติดตัวไว้พัฒนาตนเอง แล้วก็ไว้ใช้ในการประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างเขานะคะ แต่ใช่ว่า อาชีพเกษตรกรจะไม่ดีนะคะ เป็นอาชีพที่ดีอยู่แล้ว เป็นอาชีพที่ สุจริตค่ะ แล้วก็ เป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูเราจนโตขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ มีลูกเยอะนะคะ มีลูกตั้งเก้าคน หนูเป็นคนที่เก้านะคะ มีพี่ชายหนึ่งคนค่ะ แล้วก็มีพี่สาวทั้งหมดอยู่ เจ็ดคน ซึ่งคนที่ได้มีโอกาสเรียนจริงๆนะคะ ก็คือสามคนสุดท้ายค่ะ พี่สาวกับพี่ชายก็เรียนจบไปละ ส่วนหนูก็กำลังศึกษาอยู่ คือหลายๆคน หรือว่าพี่ๆนะคะ หลายคนเขาแบบ ไม่มีโอกาสได้เรียนเป็นเพราะว่าฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยทำให้ตัวเอง ต้องใฝ่ฝันต้องดิ้นรนนะคะ ต้องอดทน ถึงแม้ว่าจะมาเรียนนะคะ ค่าใช้จ่ายจะเยอะมาก แต่ก็ต้องอดทนเพื่อที่แบบเราจะได้มีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้า และที่ทำไมถึงเลือก อาชีพครูเป็นอาชีพ หลักนะคะ เป็นเพราะว่าอีกหน่อยเราเป็นข้าราชการนะคะ อย่างน้อยๆเราก็จะด้วยจะได้ช่วยพ่อกับแม่ได้ เลขอย่างคือคิดถึงอนาคตในทางข้างหน้าคือ ถ้าเราเกษียณไปแล้วนะคะ เราก็ยังพอมีเงินไว้ใช้จ่าย คือจะได้ไม่ต้องเป็นภาระให้กับลูกๆหลานๆของเราอีกต่อไปนะคะ ก็เลย มีความใฝ่ฝันไว้ไว้อย่างนี้ค่ะ ก็เลยชอบบทเพลงสัญญากับใจ ก็เลยร้องไปให้ฟังนะคะ และอีกอย่างคือ อยากจะฝากนิดนึงนะคะ คือ รักพ่อกับแม่ให้มากๆนะคะ ไม่ว่าจะยังไงนะคะ ก็ต้องอดทนค่ะ แล้วก็ จะสอบบรรจุเป็นครูให้ได้นะคะ ขอกำลังใจแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ